อ่าสวัสดีครับแฟน Lord of the Rings Online นี่เราก็ลองเล่นในชีพกัปตันดูบ้างนะ กัปตัน กัปตันฟาร์มใบว่ะ ร้อยสี่สิบ กัปตันความจริงมันเป็นแบบสาย support แต่มันก็ มันก็ทำ quest ได้อยู่แหละมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ลองดู จุ๊บจุ๊บ มีทหารด้วยตัวหนึ่งนะ นี่นะมันจะมี skill skill ไอ้เนี่ย เออท่านี้ Shield Brother มีเพิ่มเลือดด้วยปึ๊บ เออเพิ่มเลือด แรลลี่คาย นะรู้สึกเราต้องปรับอันนี้ใหม่หรือเปล่าวะ แรลลี่คลายอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อน ว่ามันยังไงบ้าง ดอกไม้จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เก็บดอกไม้ก่อน เดี๋ยวเอาธนูนี่ไงเนี่ยเซิร์ฟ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  ปึ๊บอุ้ยไม่ลดเลย my god ไม่ลดเลยพี่ ธนูพี่ยิงไม่ลดเลย ไม่เหมือนนั่นเลยไม่เหมือนแมวของบามาสเตอร์เลยวะ ไม่นายยิงเบางั้นวะ ตายตาย ยิงอย่างนี้ เปลี่ยนตัวดีไหมเอาไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวไอ้นี่ ไป เอาตัวนี้ดีกว่าลองดู เออเอา เดี๋ยว เพิ่มเลือด ไป ไปได้บุก เฮ้ย เข้าไปวะ ก็ตีแรงกว่าไอ้ธนูยิงนะ ใช่ไหมแต่มันรู้สึกมันตีช้าเหลือเกิน สู้แมวไม่ได้นะแมวมันงับโป๊ะ โป๊ะนี่คือแบบสะดุ้งอ่ะ แรลลี่ควาย อ๋อนี่ไง ต้องตั้ง skill ให้มันหน่อยดิ ให้มันรู้จัก ความฉลาดในการออก skill ของเรามีธงอยู่ เอาธงไปกินหนึ่งดอกอุ้ย เออ ปึ๊บ โป้ อุ้ย ไงล่ะต้องตีเองว่ะ ต้องให้ถึงมือลงมือเองเลยนะ ลูกน้องนี่ไม่ได้เรื่องนะเดี๋ยวเตะออกเลย <laughs> เตะออกตีแม่งเลยลูกน้องไม่ได้เรื่อง ไปลูกน้องช่วยหน่อยลูกน้อง อ๋อลูกน้องแม่งยืนมองอ่ะ นี่คายดอกหนึ่งปุ๊บ นี่คายมันจะเพิ่มเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เออนี่ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ มองก็เหมือนเดิมฮะโล่งๆออกมีนี้หน่อยหนึ่ง แต่พวกนี้ไม่ค่อยเจ๋งหรอก มันเป็นแบบของนู่นอ่ะร้อยสี่สิบนะ ของคุณดาบัต แต่ก็พอใช้ได้ครับ ฟรับ วอต อ๋ออันนี้มาด้วยอ๋อ นี่นี่นี่ ปักปักปักโอ้โห เอ้ยคอมโบได้อยู่นะกับปันคอมโบ คอมโบ เก้าเป้าหมายเว้ย ฆ่าทีละเก้าตัวได้ ซุ่ม ปาบปาบบึ้มเฮ้ยอันนี้มันป้องกันได้ ชนอย ชึบ ป๊อก ปากปาก นี่ไงโดนไหม จังไหม อะไรครับ skill ไหนวะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ buff ไอ้นี่เหรอ
Trying to protect
โล่งๆดี อ่ะสบายแล้วรอบนี้ก้อนหิน ซึบ ซุ่ม ซุ่ม มาครบแล้ว ยี่สิบใบ ซื้อ วด วดเอาตีไม่ออก ป้าบ ไม่ไง สงสัยเราเอาวันนี้ตั้งเองเดียวอะ เหมือนว่าไอ้ทหารเรามันจะ ค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์แล้ว ตีเองแม่งไง มา ตีเองเฟ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ ทำไมมันยืนห่างวะ เฮ้ยตัวนี้ไม่เข้ามาล่ะ ซึบซึบ อืม ใช้ได้อยู่นะกัปตัน ตันก็ไม่แย่นะ วางเลยไหม โอ้ ไม่ไงโอ้ยท่านี้แรงว่ะ ท่านี้ Routing Cry แรงอยู่นะ ปาแม่ง บึ้ม โอ้โห อือได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มามามา ย่ออุ้ย กัปตันต้องแก้เลยวะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ไงนะตัวนี้ มันจะเฮดบัต เออ สวย ไป จัดไป ปึ๊บปึ๊บ โป้งอุ้ยรีซิตได้ อ่า นี่ไม่เท่าไหร่วะ รู้สึกไม่เท่าไหร่เว้ยนี่กัปตัน ไงล่ะ ตันก็ โซโล่สบายๆอยู่ ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ขนาดใส่แบบของต่อให้ ก็ยัง รู้สึกสบายๆ วันละประมาณสิบเจ็ดใบอ่ะ ชึบ จบแล้ว กัปตันนะกัปตันความจริงถ้าลงเป็นทีมอ่ะมีประโยชน์ เออแต่ลงคนเดียวมันก็ไม่รู้จะไป buff ใครมันก็ buff ตัวเองนี่แหละ มี buff เลือด buff เลือดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มา motivate motivated แล้วก็มี buff buff การป้องกัน buff พลังโจมตีนะกัปตันก็ถือว่าดีนะจะช่วยในทีม เหมาะสำหรับ ทีมที่มีหกคนกับสิบสองคนน่ะอาจจะใช้กัปตันสักตัวหนึ่ง